พิ้งค์กี้สาวิกา เคลื่อนไหวอีกครั้ง อวดลุคผมสั้น สวยแซ่บ แฟนๆ กดไลค์ จากกรณีศาลให้ประกันตัว ดาราสาวพิ้งค์กี้สาวิกา ในคดี ฟอเร็กซ์ สาม ดี โดยทนายยื่นแคชเชียร์เช็ค ห้า ล้านเป็นหลักประกัน ภายใต้เงื่อนไข ห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร และให้รายงานตัวต่อศาลทุกเดือน ซึ่งได้ปล่อยตัวชั่วคราวเมื่อค่ำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมส่วนตัวให้แฟนๆหายคิดถึงเป็นระยะระยะ ล่าสุดสาวพิ้งกี้ได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง ด้วยการอวดลุคผมสั้น สวยแซ่บ พร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า ศิลปะแห่งการระบาย งานนี้ก็มีเหล่าบรรดาเพื่อนๆในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์พร้อมคอมเมนต์ชื่นชมความสวยและบอกคิดถึงนักแสดงสาวกันเป็นจำนวนมาก